สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านแล้วก็ <coughs> ผู้ที่เข้ามารับชมช่องหมูสตาร์ชาแนลทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะเทียบชนสูตรหลักสิบล่างนะคะ ตามต่อจากงวดที่แล้วนะคะ ชนกันสามสูตรนะคะ <coughs> คราวที่แล้วสามสูตรนี้ชนกันได้เลขแปดกับเลขศูนย์นะคะ เลขที่ออกในงวดล่าสุดก็คือศูนย์เก้านะคะ หลักสิบล่างก็ อ่าเข้าเลขศูนย์นะคะ ตรงๆในงวดที่ผ่านมานะคะ ออกศูนย์เก้า อ่าเข้าเลขศูนย์นะคะ งวดนี้ก็มาตามต่อ <coughs> ก่อนอื่นเดี๋ยวฟังคำเตือนก่อนนะคะ <coughs> คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการคำนวณผลทางคณิตศาสตร์ เพื่อหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปใช้ทุกครั้งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ <coughs> อ่าก็มาดูกันนะคะ สูตรปักหลักสิบล่างสามสูตรนี้ เทียบชนกันคราวที่แล้วนะคะ ได้แปดกับศูนย์มาศูนย์อ่าคราวที่แล้วสูตรที่หนึ่ง เจ็ดแปดศูนย์สาม อ่าจะเป็นสูตรนี้นะคะเจ็ดแปดศูนย์สาม สูตรนี้อ่าเข้ามาแล้วหลายงวดนะคะ จริงๆแล้วเดินมาแล้วหลายงวดแต่ว่า <coughs> แอดอ่าลงให้ดูงวดที่ออกหนึ่งห้านะคะ ย้อน <coughs> อ่าประมาณสิบหกงวดนะคะ เป็นตัวเลขทั้งหมดสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะคะสำหรับสูตรนี้อ่าก็เดินดี สูตรใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นนะคะ บวกด้วยสิบ สิบล่างสองครั้ง บวกด้วยท้ายที่หนึ่งหลักร้อยหนึ่งครั้งสิบหนึ่งครั้งนะคะ ท้ายที่สองหลักร้อยหนึ่งครั้งหน่วยสองครั้งบวกหนึ่งคงที่ <coughs> อ่าได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสองบวกสามนะคะ เริ่มงวดที่ออกหนึ่งห้า งวดนี้ได้หนึ่งสองสี่เจ็ด อ่าก็มาที่เลขหนึ่งต่อมาออกเจ็ดศูนย์นะคะ เข้าเจ็ด เข้าหก เข้าศูนย์เข้าหนึ่ง เข้าห้า เข้าสี่เข้าเก้า เข้าแปดนะคะ เข้าห้า เข้าเจ็ด เข้าเก้าเข้าเจ็ดเข้าหก งวดนี้ออกเก้าเก้าเข้าเลขเก้านะคะ งวดที่สิบห้า <coughs> อ่าทีนี้งวดที่สิบหก งวดล่าสุดได้เจ็ดแปดศูนย์สามออกศูนย์เก้า อ่ะมาที่เลขศูนย์นะคะในงวดล่าสุดก็เข้าตรงหลัก ทีนี้มาดูงวดนี้นะคะ <coughs> งวดนี้เอาหนึ่งบวกสองบวกศูนย์บวกศูนย์ บวกเจ็ดบวกอ่าโทษทีค่ะบวกผิดแป๊บหนึ่งนะคะเอาหนึ่งบวกสอง บวกศูนย์สองครั้ง บวกเก้า บวกเจ็ด บวกสาม แล้วก็หลักหน่วยท้ายที่สองสองครั้งนะคะเลขหก เสร็จแล้วบวกหนึ่งคงที่เท่ากับสามสิบห้านะคะสูตรที่หนึ่งจะได้ เลขห้า อ่าเสร็จแล้วบวกไปหนึ่งแต้มนะคะเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสามเป็นหนึ่งนะคะสูตรที่หนึ่งได้ห้าหกแปดหนึ่งนะคะในรอบนี้อ่าสูตรที่หนึ่ง อ่าเดินดีพอสมควรนะคะสูตรนี้ห้าหกแปดหนึ่ง ทีนี้มาดูสูตรที่สอง สูตรนี้ก็เดินดีเหมือนกันนะคะสี่ตัวมาหนึ่งตัวเหมือนกันเริ่ม งวดที่ออกเจ็ดศูนย์นะคะสูตรนี้จะใช้หลัก หมื่น หนึ่งครั้งนะคะหน้าที่หนึ่งหลักร้อยหนึ่งครั้งสิบหนึ่งครั้ง ท้ายที่หนึ่งนะคะหลักสิบบวกกันห้าครั้งบวกหกคงที่ได้เท่าไหร่บวกสี่บวกสองบวกสอง อ่างวดนี้ออกเจ็ดศูนย์นะคะเข้าเลขเจ็ด <coughs> ออกหกสี่ เข้าเลขหก ออกศูนย์แปดเข้าเลขศูนย์ เข้าเลขหนึ่งเข้าเลขห้า เข้าเลขสี่ เข้าเลขเก้า เข้าเลขแปด เข้าเลขห้า เข้าเลขเจ็ด เข้าเลขเก้าอันนี้ออกเจ็ดหนึ่งเข้าเจ็ดนะคะ ออกหกห้าเข้าหก ออก เก้าเก้าเข้าเก้า ออกศูนย์เก้า อ่าอันนี้งวดล่าสุดนะคะออกศูนย์เก้านะคะก็เข้าที่เลขศูนย์ อ่าสิบห้างวดติด สี่ตัวมาหนึ่งตัวนะคะ งวดล่าสุดเข้าเลขศูนย์ทีนี้มาดูงวดนี้นะคะ <coughs> งวดนี้เอา หลักหมื่นเลขสองบวกหน้าที่หนึ่งหลักร้อยหลักสิบ บวกด้วยท้ายที่หนึ่งนะคะหลักสิบบวกกันห้าครั้งห้าเจ็ดสามสิบห้า บวกหกคงที่เท่ากับห้าสิบเจ็ดนะคะในรอบนี้ อ่าได้ห้าสิบเจ็ด เจ็ดยกมานะคะเสร็จแล้วบวกไปสี่แต้ม อ่าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้านะคะสูตรที่สองได้ เจ็ดหนึ่งสามห้า อ่าอันนี้คือสูตรที่สองนะคะ ทีนี้มาดูสูตรที่สาม สูตรที่สามเป็นตัวเลขสามตัวนะคะมาหนึ่งตัว สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ <coughs> เริ่มงวดที่ออกแปดสาม <coughs> ใช้หลักแสนนะคะสองครั้งหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันสองครั้งนะคะ หน้าที่หนึ่งหลักร้อยหลักสิบหนึ่งครั้งท้ายที่หนึ่งหลักสิบหนึ่งครั้งท้ายที่สองหลักหน่วยสองครั้งบวกแปดคงที่นะคะได้เท่าไหร่บวกสองบวกสี่ งวดนี้ได้แปดศูนย์สี่ออกแปดสามมาแปด ออกเจ็ดห้ามาเจ็ด ออกห้าศูนย์ มาห้า ออกหนึ่งห้ามาหนึ่ง ออกเจ็ดศูนย์มาเจ็ด อ่ะงวดนี้ออกหกสี่นะคะก็มาเลขหก อ่ะมาเลขหกออกศูนย์แปดมาศูนย์ออกหนึ่งสี่มาหนึ่ง ออกห้าแปดมาห้า ออกสี่เจ็ดมาสี่ออกเก้าสองมาเก้า ออกแปดศูนย์มาแปดนะคะออกห้าห้า มาห้า ออกเจ็ดสามมาเจ็ด งวดนี้ออกเก้าเก้านะคะก็เข้าเลขเก้าปักหลักสิบนะคะอ่ะก็สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะอันนี้ผ่านไปสิบห้างวด <coughs> ทีนี้มาดูงวดที่สิบหก <coughs> สูตรนี้เดินยาวเลยนะคะ งวดที่สิบหกออกเจ็ดหนึ่งมาเจ็ด ออกหกห้า มาหก ออกเก้าเก้ามาเก้า งวดล่าสุดออกศูนย์เก้านะคะก็มาที่เลขศูนย์ อ่าก็ถูกนะคะ สิบเก้างวด งวดล่าสุดได้แปดศูนย์สี่มาศูนย์ ส่วนงวดนี้นะคะเอาหนึ่งบวกหนึ่ง เป็นสอง บวกสองเป็นสี่บวกห้าสองครั้งเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบยี่สิบบวกแปดเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเจ็ดเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกหกเป็นสี่สิบเอ็ด บวกอีกหกเป็นสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดบวกอีกแปดคงที่เท่ากับห้าสิบห้านะคะก็จะได้เลขห้ายกมาเสร็จแล้วก็บวกไปสองแต้ม <coughs> อ่าโทษค่ะ บวกไปสองแต้มเป็นเจ็ดนะคะ อ่าเสร็จแล้วบวกไปอีกสี่แต้ม เป็นหนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะคะเป็นเลขหนึ่งอันนี้คือสูตรที่สามได้ห้าเจ็ดหนึ่งนะคะ ทีนี้แอดจะใช้สามสูตรนี้ อ่าเทียบชนกันเหมือนเดิมนะคะเหมือนงวดที่ผ่านมาเลย <coughs> อ่ามาดูตัวชนนะคะสามสูตร <coughs> คราวที่แล้วเจ็ดแปดศูนย์สาม รอบนี้ห้าหกแปดหนึ่งนะคะ ห้าหก แปดหนึ่ง สูตรที่สอง คราวที่แล้วสี่แปดศูนย์สองอ่าคือสูตรนี้นะคะ งวดนี้ได้ เจ็ดหนึ่งสามห้า เจ็ดหนึ่งสามห้านะคะ ส่วนสูตรที่สาม คราวที่แล้วแปดศูนย์สี่ แปดศูนย์สี่มาศูนย์ งวดนี้ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่งนะคะในรอบนี้ อ่าทีนี้ชนกันสามสูตรนะคะ เดี๋ยวหลักหน่วยแอดขอเป็นคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้คลิปนี้เอาแค่หลักสิบก่อน ชนกันสามสูตรนะคะรอบนี้ก็จะได้สองตัวเหมือนเดิมนะคะเหมือนงวดที่แล้วเลย งวดที่ออกหกห้าชนกันสามสูตรก็ก็ได้สองตัวนะคะได้หกกับแปดมาหก งวดต่อมาได้เก้ากับหนึ่งมาเก้างวดล่าสุดได้แปดกับศูนย์มาศูนย์นะคะ ส่วนงวดนี้ ตัวที่หนึ่งนะคะตัวชน อ่าตัวที่หนึ่งคือเลขห้า ตัวที่สอง เลขหนึ่ง อ่ารอบนี้ได้ห้ากับหนึ่งนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวสำหรับสามสูตรนี้ อ่าเอาไปพิจารณาก่อนเลยนะคะสองตัวปักหลักสิบล่างรอบนี้เลขห้ากับเลขหนึ่ง อ่าส่วน คลิปต่อไปแอดค่อยลงสูตรหลักหน่วยนะคะชนกันสามสูตรคลิปนี้เอาสูตรหลักสิบก่อนนะคะลงให้ดูก่อนในรอบนี้ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมูสตาร์ชาแนลนะคะตั้งแต่ต้นจนจบทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่สำหรับชุดนี้คราวที่แล้วมันเข้าตรงที่ศูนย์เก้านะคะ อ่าคราวที่แล้วแปดกับศูนย์แอดนำมาจับชุดกับสูตรปักหลักหน่วย สามเก้าหนึ่งก็จับชุด <coughs> มาศูนย์เก้าตรงๆนะคะสำหรับชุดนี้ในงวดที่ผ่านมา อ่าเลขออกศูนย์เก้า อ่าส่วนคลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมูสตาร์ชาแนลตั้งแต่ต้นจนจบทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มาชิกนะคะ ฝากกดติดตามไว้ สอง ช่องทางนะคะ เผื่อว่าช่องไหนช่องหนึ่งติดปัญหานะคะ สมาชิกจะได้มีข้อมูลดูที่ต่อเนื่อง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ